คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โปรโมชั่นยามาฮ่าฟิน ฟรีทุกคัน ฟินทุกคน ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ พลาดไม่ได้กับโปรโมชั่น ฟรีทุกคัน ฟินทุกคน เมื่อซื้อยามาฮ่าฟิน รถครอบครัวสุดคุ้ม วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ ฟรีทุกคัน หมวกกันน็อกฟิน 1 ใบ ตะกร้าหน้า 1 ชิ้น กันลาย 1 ชิ้น รวมมูลค่า 1,300 บาท ฟินทุกคน สุดคุ้มกับยามาฮ่าฟินที่กล้ารับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
ที่บ้านเลขที่ 22 หมู่ 3 ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ นายวีรวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนางณัฐการ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพ นางสาวรัตดา มนตะขบ พัฒนาการอำเภอศรีเทพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีเทพ ท้องถิ่นอำเภอศรีเทพ และทีมปฏิบัติการตำบลโคกสะอาด ได้ตรวจเยี่ยมให้ความช่วยเหลือนายชนาทิพย์ ทองโคตรและครอบครัว ที่เป็นครัวเรือนตกเกณฑ์และร่วมถ่ายทำสารคดี 60 ปี กรมการพัฒนาชุมชน 130 ปีกระทรวงมหาดไทย ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยถ่ายทำครัวเรือนของนายชนาทิพย์ ทองโคตร เป้าหมายที่ได้ดำเนินการไปแล้วของปี 2564 โดยการขับเคลื่อนใน 3 ระดับคือ ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนอำเภอ ทีมปฏิบัติการของตำบล และทีมพี่เลี้ยงในการช่วยเหลือการตกเกณฑ์ ในมิติด้านการศึกษา และมิติด้านรายได้เพิ่มเติม ซึ่งจากการประสานงานได้รับความช่วยเหลือเป็นถุงยังชีพ จากกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพ เงินช่วยเหลือครัวเรือนจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการส่งเสริมให้เข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยรับการฝึกประสบการณ์ทำงานในร้านสอดีเซล ซึ่งเป็นภาคเอกชนด้วยความร่วมมือจากการประสานงานของทางราชการกิ่งกาชาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้ครัวเรือนมีงานทำ มีรายได้เพิ่มและเกิดทักษะในการพัฒนาตนเอง ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งในการถ่ายทำรายการสารคดีดังกล่าวจะออกอากาศทางสถา